สวัสดีค่ะพบกับช่องเลน่าฟินฟินนะคะแล้วก็หายกันไปนานเลยทีเดียวนะคะหายไป หลายเดือนเนาะก็หลายเดือนนี้ก็ไปติดใจกับสัตว์เลี้ยงใหม่อีกแล้วนะคะตอนนี้นะคะก็หนูนะคะกำลังเลี้ยงนกอยู่ค่ะก็คือเป็นนกแก้วนะคะหลายพันเลยแล้วหนูก็ชอบในนกแก้วมากเลยนะคะจนตอนนี้มีนกแก้วเต็มบ้านเลยค่ะ ก็นกตัวแรกนะคะเป็น เป็นสายพันธุ์หงส์หยกค่ะเป็นพร้อมทำนะคะพร้อมทำก็คือโตแล้วนะคะซื้อมาแบบโตแล้วนะคะคอของหนูเป็นหงส์หยกมีสองตัวนะคะชื่อกล้วยหอมกับม็อกเทลค่ะม็อกเทลเนี่ยเป็นสีฟ้าเป็นเพศผู้นะคะส่วน กล้วยหอมเนี่ยเป็นเพศเมียค่ะเป็นสีเหลืองนะคะ ก็ไม่ได้หยิบมาดูนะคะเพราะว่าน้องไม่เชื่องนั่นเองนะคะก็เลยไม่กล้าหยิบออกมากลัวน้องกัดนะคะมาส่วนตัวที่สองนะคะนั่นก็คือ Green Cheek นะคะเป็นสี cinnamon ค่ะชื่อว่าน้องยูโร เบาๆลูก ชื่อยูโรนะคะมาเดี๋ยวเราโชว์ตัวกันเลยเอาบินไปแล้วนี่นะคะนี่คือน้องยูโรค่ะเพิ่งได้เลยนะคะมีน้องก็เป็นลูกป้อนอยู่นะคะลูกป้อนก็คือเป็นนกที่แต่ต้องใช้ผงลูกป้อนนะคะคือตอนนี้นะคะหนูจะใช้อยู่สองยี่ห้อนะคะนั่นก็คือยี่ห้อเคที่นะคะเป็นสูตรต้องเป็นของหนูนะคะเป็นสูตร high fat นะคะก็คือหนูจะใช้กับซันกับกีนะคะก็จะใช้ high fat หรือไม่ก็บางทีหนูอาจจะให้ยี่ห้อวินค่ะก็ให้สลับสลับกันไปนะคะโอ้ยน้องตกแล้วอ่ะก็คือส่วนใหญ่จะให้สลับสลับกันไปนะคะเพราะว่ากลัวน้องเบื่อก็เลยบะตอนเมื่อเช้านะคะให้เป็นเคที่ high fat ไปนะคะส่วนเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยจะให้เป็นวินเอานะคะวินเนี่ย เป็นอาหารลูกป้อนเหมือนกันนะคะแต่เป็นยี่ห้อส่วนใหญ่เขาจะใช้กันอยู่ นะคะก็คือเขาจะใช้วินใช้เคที่แล้วก็ใช้นูทรีเบิร์ดค่ะแต่ส่วนใหญ่หนูจะใช้เคที่กับวินนะคะ ตัวนี้อ้อยซนจังเลยหนูน้อยก็คือตัวนี้นะคะเป็น Green Cheek cinnamon นะคะก็คือเป็นลูกป้อนอยู่นะคะตอนนี้ยังไม่รู้เพศนะคะเพราะว่ายังไม่ได้เอาไปตรวจเพศนะก็คือน้องน่ารักมากนะคะก็คือเพิ่งได้มาวันนี้เลยสดๆร้อนๆนะคะก็จะได้คู่กับตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะน้องเป็นลูกป้อนเหมือนกันนะคะแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ของหนูนะคะเป็นของน้องพอสค่ะก็เลี้ยงไว้ให้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาค่ะสี cinnamon เหมือนกันนะคะ นี่คือตอนแรกอ่ะหนูหา pineapple ใช่ปะมันประมาณพันพันพันห้านะคะคือแบบหนูอยากได้ pineapple มากเลยนะคะก็หาทุกที่เลยไปที่นี่ก็หมดไปที่นี่ก็หมดขายตรงนู้นแพงสองพันมีแต่ blue มีแต่อะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้สักทีเลยนะคะจนไปเจอ cinnamon ค่ะ เจอตัวนี้นะคะก็เลยแบบอือหือน่ารักแต่ตอนเจอเนี่ยคือเด็กกว่านี้นะคะก็คือฝากเขาเลี้ยงไว้หนึ่งอาทิตย์นะคะคือฝากไว้นานเลย เพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่เรามีลูกป้อนเยอะนะคะ กลัวป้อนไม่ไหว ก็คือเราเอาน้องมาหลายตัวนะคะ แล้วก็คือซื้อจาก พี่คนนั้นมาหลายตัวมาก ซื้อมาสามตัวแล้วนะคะ ก็คือสนทุกตัวค่ะ ตัวนี้นะคะคือแบบ ยูโรนะคะ ก็น้องชื่อยูโรนะ คือน้องน่ารักมากนะคะ อ้อลืมบอกนะคะ ก็คือหนูเป็นสมาชิกในกลุ่มนกบินอิสระนะคะ ของพัทยานะคะ แล้วก็หนูอยู่ในชลบุรีด้วย ก็คือหนูส่วนใหญ่หนูจะซื้อจากทางเพจนะคะ ก็คือหนูไปซื้อจากหลายที่เลยนะคะ คือหลายคนก็น่าจะรู้นะคะ ถ้าเข้าไปในกลุ่ม ซื้อขายนกแก้วชลบุรีนะคะ ก็คืออันนี้หนูจะไปส่วนใหญ่หนูจะไปบินที่อ่างเก็บน้ำชากนอกนะคะ ตอนนี้ยังไปบินไม่ได้นะคะ เพราะว่านกยังไม่บินยังไม่ได้เลยนะคะ แต่จะมีตัวหนึ่งนะคะที่กำลังฝึกอยู่นะคะ คือแบบฝึกอยู่ คือบินได้แล้วแหละ แต่ว่ายังไม่สามารถเอาไปบินอิสระได้นะคะ เพราะว่าถ้าบินปุ๊บหายค่ะ ก็คือตอนนี้ก็รู้จักกับพี่ๆกันนะคะ ก็ทุกส่วนใหญ่หนูจะไปอ่างเก็บน้ำชากนอกนะคะ เพราะใกล้บ้านมาก แต่ว่าบางวันถ้าว่างนะคะ เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็จะไปอ่างเก็บน้ำเอ่อบางพระนะคะ หรือบางทีจะไปชายทะเลบางพระนะคะ ก็บินเยอะเหมือนกัน บินไม่เยอะหรอกนะคะ แต่ว่าคนเขาเอานกไปเยอะนะคะ ส่วนบางคนเขาจะไปบินที่มาบประชันนะคะ แต่ว่ามาบประชันน่ะมันมันก็สวยแหละ แต่ว่าคือ มันป่า มันแบบเป็นเป็นต้นไม้สูงใช่ไหมคะ คือนกอ่ะ มันเราต้องดูวิสัยทัศน์ด้วยนะคะ ว่าเออมันดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่านกบางทีมันหายได้นะคะ หรือบางคนส่วนใหญ่เขาจะไปบินที่ริมทะเลกันนะคะ น้องน่าจะหิวแล้วแหละเดี๋ยวเราส่งน้องเขาไปป้อนข้าวก่อนเนาะ บาย ว้าว มานะคะ ต่อไปเนี่ยเราจะมาดูนกเลิฟเบิร์ดขอบตาค่ะ คือเลิฟเบิร์ดขอบตามันมีอยู่สองตัวนะคะ ก็น้องอยู่ไหนล่ะเนี่ย น้องอยู่นี่นะคะ นี่เอง ดี น่ารักปะล่ะ ตัวนี้นะคะ บินได้ค่ะซนมาก คืออ่ะเดี๋ยวจะเล่าไปเลยกับน้องก่อนนะคะ ก็คือวันแรกมาปุ๊บก็ปกติละค่ะ ประมาณผ่านไปสองวัน คือหนูก็ปล่อยให้มันเล่นอยู่ในบ้านนี่แหละ ก็แบบ โอ้ย ก็เลยโอ้ยเห็นมันบินได้แล้วก็ดีใจใช่ไหมพอมันบินได้ปุ๊บ นี่ดูโทรศัพท์ไม่ถึงสองวิปุ๊บหายเลยจ้ะ คือหายหายไปในบ้านนี่แหละค่ะ ไม่หลุดไม่หลุด คือไม่หลุดนะคะ แต่ว่าหายในบ้าน มันไปซอกหลบซอกไหนก็ไม่รู้เห็นไหมมันบินไปแล้ว ก็ช่างน้องค่ะ ก็คือแบบน้องจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดใช่ไหม เห็นไหมน้องไปเกาะพัดลมแล้ว ก็คือแบบ เซ็งมากวันนั้นร้องไห้เลยค่ะ คือหายใช่ปะสุดท้ายมันแอบค่ะ มันแอบแล้วมันก็นิ่งมาก ตัวนี้มันไม่ร้องเลยทุกคน มาไปแอบแล้วเราก็ใช้อ๋อลืมบอกราคาเจ้ายูโรไปเลยนะคะ ราคาเจ้ายูโรนะคะ เป็นสี cinnamon นะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะเป็นสี blue Fischer หัวขาวนะคะ หนูซื้อมาในราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ ล่าสุดนะคะเดี๋ยวเรา วันนี้เลยตอนเช้านะคะ น้องบินขึ้นไปทำตรงนู้นไปทำอะไรก็ไม่รู้ ไปขึ้นไปบนตู้ แล้วก็คือนางคือน้องอะ่ะแต่ตอนนี้ยังไม่รู้เพศนะคะ ก็คือน้องขึ้นไปเกาะบนรัง แล้วน้องก็จะแอบอย่างเงี้ยตลอดเวลานะคะ คือน้องจะชอบหนีชอบบินมาก ตอนนี้เป็นช่วงที่แบบเป็น weaning นะคะ weaning ก็คือเห่อปีกค่ะ เห่อปีกจะไม่กินข้าวจะทำตัวให้แบบฉันผอมฉันเบาอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะบินบินไปทั่วบินไม่รู้ทิศทางนะคะ มาเรามาตัวที่สามกันเลยนะคะเพราะเราเสียเวลากับตัวที่สองไปนานแล้ว ตัวที่สามนะคะนั่นก็คือเลิฟเบิร์ดขอบตาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตัวนี้ไม่รู้นะคะจำไม่ได้ว่าสีอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ น้องน้องมาหน่อยน้อง นี่นะคะน้องตัวนี้น่ารักปะ อุ้ยน่ารัก ตัวนี้นะคะเป็นตัวแรก เป็นตัวแรกที่เป็นเลิฟเบิร์ดขอบตานะคะ คือตัวนี้จะนางจะกวนนิดนึงนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าลิซ่า ลิซ่า ลิซ่าเป็นนกกวนนะ น่าโอ๊ยกัดห่วงขาตัวเองทำไมล่ะ คือตอนแรกน้องอ่ะ หลุดออกไปจากบ้านค่ะ แล้วก็บินสลายขึ้นไปเกาะบนสายไฟอ่ะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ สุดท้ายมันหิวก็เลยบินลงมานะคะ พอบินลงมาปุ๊บ ก็พาไปขลิบปีกเลยค่ะ ก็ อดบินเลยเนาะเราก็เลยพาไปขลิบปีกนะคะ ก็เลยอดบินเลย ส่วนบางคนอาจจะถามนะคะ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือน้องเปื้อนน้ำมูกนะคะ น้องไม่สบาย น้องไม่สบายนิดนึงนะคะ แต่น้องแค่น้ำมูกไหลนะคะ ไม่ได้ไอไม่ได้จามอะไรนะคะ อืมน่ารักปะ ตัวนี้อายุ สามสี่เดือนแล้วค่ะ แต่ว่าเราขลิบปีกไปนะคะ ซึ่งตัวนี้ขี้อ้อนมากอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูของเล่นประจำของน้องนะ ของเล่นของน้องที่น้องชอบมากก็คือ กระดิ่ง เห็นไม่ได้เลยน่ะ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 เห็นไหมเล่นโชว์แล้วน่ะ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 เขาชอบเล่นมาก คือวันนี้เหมือนเขานกตัวนี้เป็นนกที่ห่วงความสะอาดมาก คือมันจะชอบเล่นน้ำนะคะ แล้วคือไอ้ คือเหมือนมันห่วงความสะอาดมาก มันเอาอีลูกบอลเนี้ยไปแช่ไว้ในน้ำแล้วมันก็ไปเล่นน้ำอ่ะทุกคนก็คือแบบมันชอบเล่นน้ำเนี่ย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 นกทุกตัวในบ้านนี้นะคะ ชอบเล่นอันนี้ค่ะ ซื้อมาละสิบบาทคุ้มมาก ก็คือนกนกเล่น จะจะจะเอาไปเอาไปเอาไปให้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 มานี่มา ตัวนี้เป็นตัวเดียวนะคะ ที่นอนหงายได้นะคะ จะนอนให้ดู จะนอนให้ไหมเนี่ย นอนให้หน่อย นี่นะคะ นอนได้นะคะ แต่ว่าปกติน้องจะนอนนานกว่านี้หน่อยนะคะ นี่แต่ว่าถ้าใครอยากฝึก เออถ้าใครอยากฝึกเนี่ยหนูไม่รู้นะคะว่าฝึกยังไง แต่ว่าเหมือนเขาชอบของเขาเองอะค่ะ ตัวนี้ถ้ากัดก็เจ็บนะ ก็คือแบบเราก็ลองทำอย่างนี้ แล้วน้องก็ค้างไว้เลย ค้างอยู่อย่างนี้เลย ก็เลยไม่รู้นะคะว่าฝึกยังไงอะค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ ก็จะฝึกแบบความสามารถพิเศษเอานะคะ เพราะว่าบินไม่ได้ เธอ เธอซนจังเลย เนี่ยนะตัวนี้ถือว่าอ้วนค่ะ อ้วนมากนะคะ คือไปในกลุ่มนกอิสระใช่ไหมก็เอาอีตัวนี้ไปด้วยแหละ พอมองปุ๊บเราเปิดตัวกระจึ้งหนึ่งไอตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะคะ นี่ นี่น่ารักเปล่า นี่ตัวนี้นะคะ ราคา แปดร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็คือมันแพงแหละไอ้อันนั้นฮัลโหลลงมาได้แล้วลูก ลงมา นี่น่ารักด้วยนะคะ ก็ตัวนี้อยู่กับหนูมานานมาก อืมตัวนี้นะคะ รู้เพศแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเพศหญิงค่ะ ความจริงเลิฟเบิร์ดนะคะ แทบจะไม่ต้องตรวจเพศเลยค่ะ เลิฟเบิร์ดนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามองอย่างเงี้ย เลิฟเบิร์ดเราสามารถจับตะเกียบเขาได้นะคะ ถ้าห่างเป็นเพศเมียใช่ปะถ้าห่างน่าจะเป็นเพศเมียนะคะ ส่วนถ้าชิดอาจจะเป็นเพศผู้ค่ะ เหลือส่วนอีกพันหนึ่งนะคะ ที่สามารถดูได้ ความจริงมันมีหลายพันนะคะ เช่น forpus อย่างนี้นะคะ ส่วน forpus เนี่ยจะดูที่หางคิ้วนะคะ ถ้าหางคิ้วเป็นสีน้ำเงิน หรือปลายปีกเป็นสีน้ำเงินเนี่ย ก็จะเป็นเพศผู้นะคะ ส่วนถ้าไม่มีก็จะเป็นเพศเมียค่ะ ส่วน cactus เนี่ยง่ายมากค่ะ ก็แค่ดูสีเท่านั้นเอง สีเขียวคือตัวผู้ สีแดงคือตัวเมียค่ะ แค่นี้เอง ส่วนเลิฟเบิร์ดเนี่ยต้องจับตะเกียบนะคะ หรือว่าถ้าคุณไม่อยากจับตะเกียบเลยเนี่ย ก็ได้นะคะ ถ้าตัวเมียถ้ามันเกาะอยู่บนต้นไม้ มันจะเอาใบไม้หรือกิ่งไม้ของมันอะมาเสียบตูดมันเสียบบริเวณตรงนี้ค่ะ เสียบเสียบเสียบเข้าไปอย่างเงี้ย ก็ดูได้แล้วค่ะว่าเป็นตัวเมียแน่ๆนะคะ มาต่อไปเราไปดูกันต่อเลยไหม มาเราไปตัวกันต่อไปกันเถอะค่ะ ตัวนี้นะคะคือเพื่อนซีของน้องลิซ่าเลยนะคะ นี่เป็นเพื่อนสนิทกันเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้อยู่ในกรงเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นจ่าฝูงของบ้านนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ น้องมันนี่ น้องมันนี่นะคะ ฮัลโหล เอาที่เธอสบายใจลิซ่า คือตัวนี้ตัวนี้ยังไม่รู้เพศนะคะกำลังจะตรวจเพศค่ะ ตัวนี้บินได้แล้วนะคะ แต่บินไม่แม่นค่ะ เพราะว่าขนปีกเพิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ในช่วง weaning เหมือนกันนะคะ ก็คือเฮอร์ปีกค่ะ นี่ตัวนี้น่ารักหรือเปล่า ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่นิ่งที่สุดในบ้านค่ะ คือจะเออเออนะคะ แต่ว่าถ้าใครมาทำเจ็บนี่ไม่ยอมเลยนะคะ นี่ปะปะตัวนี้ขี้อ้อนมากเลยนะคะ ขึ้นมือเก่งทำนู่นบินไปกินข้าวเก่งอ้วนปุ๊บ ตัวนี้เขาติดแม่ค่ะนะคะ มาไม่เป็นไร ก็คือตัวนี้นะคะก็คือเราได้มา ตอนแรกที่เราได้มาเนี่ยตัวอวบๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าตอนเอามานี่อ้วนมากถ้า แบบไซส์เท่าประมาณยูโรเลยนะคะ ประมาณนั้นแหละค่ะ ก็ อ้วนกินเก่งพูดมาก ร้องดังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอมาไม่ร้องเลย ไม่ร้องเลยอะแล้วก็แต่ว่าก็ร้องนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ร้อง ก็จะบินเหิบปีกมันก็จะบินไปทั่วเลย คือมันนี่เนี่ยมาตอนที่เรามีลิซ่าใหม่ๆนะคะ ก็คือเป็นตัวเดียวที่เข้ากับลิซ่าได้ คือเคยหาเพื่อนให้ลิซ่าเนี่ยมาประมาณสามตัว ไม่มีตัวไหนเข้าได้เลย ก็คือมี cockatiel ไม่ไม่กล้าเอาเลิฟเบิร์ดมาสู้นะคะกลัวกลัวแบบมันจะกัดกัน คือเอา cockatiel เอา sun conure แล้วก็เอามันนี่นี่แหละค่ะ เป็น sun conure อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนี่คือป่วยนะคะ ป่วยแล้วก็เสียไปแล้วนะคะ ก็คือมันนี่มีตัวเดียว ก็คือมันนี่ คืองงมากอะก็คือมันนี่เป็นตัวเดียวนะคะ ก็คือมันนี่เขาเป็นคนที่ไม่ยอมใครเลยนะคะลิซ่าจะเป็นพวกชอบ ชอบชอบจิกอะชอบแบบกัดคนชอบขึ้น ชอบขึ้นบนตัวถ้ามันถ้าลิซ่ามันขึ้นตัวมันนี่มันนี่จะแบบเหมือนกัดคอ เหมือนจะงับคอเล่นๆแล้วก็ทิ้งลงมาจากคอเลย มันก็เลยไม่กล้าเลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ หนูซื้อมาในราคา สองพันห้าร้อย ค่ะ ส่วนติดติดพายนิดนึงนะคะ นิดนึงเท่านั้นนะคะ ก็ในนี้นะคะ ก็ได้มาจากกลุ่มนกบินอิสระพัทยานะคะ ตัวนี้ยังปล่อยบินไม่ได้นะคะ จะปล่อยในบ้านอย่างเงี้ย น้องก็จะบินลงคนตลอดเลยนะคะ แทบจะน้อยมากที่ไปเกาะแบบราวพม่าอะไรอย่างนี้น้อยนะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ sun conure ที่แบบเลี้ยงดีมากนะคะ ก็พาไปเที่ยว ตัวนี้พาไปเที่ยวบ่อยมากเลยนะ พาไปดูนกบินอิสระบ่อยมาก แล้วเธอบินไปไหนอีกแล้วเนี่ย น่ะน่ะอ่ะลงมาลงมา น่ะน่ะน่ะเธอก็จะหนูพอแบบกลับมาปุ๊บ ตัวเนี้ยเสียงเหมือนตุ๊กแก จริงๆมันต้อง เหมือนจิ้งจกอะอย่างเงี้ย ก็คือปกตินะคะ ตัวนี้เพิ่งร้องมาสองวันเนี่ยค่ะ ส่วนเจ้าตัวนั้นเนี่ยร้องมาประมาณ สามวันที่แล้วนะคะ ก็คือน้องสนมากสนมากเลยนะคะ พอแบบพอบินได้ปุ๊บน้องไม่สนอะไรเลยอะ่ะ พอแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะลงเดี๋ยวจะเจอกันอีกนะคะ อีกไม่นานนะคะ เพราะว่า ครั้งที่แล้วเราหายกันไปนานเนาะ เดี๋ยว กลับมาเดี๋ยวจะให้หายคิดถึงเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย